เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสีเปื้อนชาวกินเล่าแม่ทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับรวมเซต Legendary กันนะครับผมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยได้ลงคลิปเป็นตัวของรวมเซต Legendary 5 มังกรไปนะฮะก็จะมาเล่นตัวของ Legendary ที่เหลือกัน แต่ว่า Legendary ที่เหลือเนี่ยก็จะซอยเหมือนกันเป็นทั้งหมด เท่ากับว่า Legend เนี่ยเดี๋ยวต่อจากนี้ก็คือจะแบ่งออกเป็น 3 คลิปนะ ก็คือจะขอเริ่มด้วย Legend ใหม่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยตัวของ Legendary ยุคเก่ากันนะครับโอเค ก็สำหรับ Legend ใหม่ที่จะมาเล่นเนี่ย ก็จะมีกันทั้งหมด 6 ตัวนะ ก็จะมีตัวของน้องดรีมนะเปิดประเดิมด้วยน้องดรีมนะ เพราะว่าเป็นตัวลองใหม่ล่าสุดเนาะ แล้วก็ตามด้วยตัวของหงดำไซริทอหงขาวนะ อีก 2 ตัวก็เป็นน้องไทม์แล้วก็ตัวของเจ้าทะเลลึกนะ โอเค ก็คือเป็นพวกตัวที่แบบมาใหม่ๆหน่อยเนาะส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นพวกตัวเก่าแบบเก่าๆเลยนะฮะ <laughs> เผื่อใครแบบคิดถึงพวกตัวเก่าๆ เดี๋ยวพวกตัวเก่าๆก็จะแยกเป็นคลิปของตัวเองเหมือนกัน เพื่อให้ง่ายต่อการจัดหมวดหมู่อย่างที่บอกไปนะครับโอเค ก็เปิดประเดิมด้วยเซตของน้องดรีมกันก่อน ก็สำหรับเซตของดรีมในด่านนี้เนี่ย ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับที่เล่นในตัวของเซตสับปะรดเซตดอกบัวที่เล่นในคลิปที่แล้วเลยก็คือ จะเล่นเป็นเซตสายสไตล์บิงซูนะครับต้องรู้ว่าสับปะรดกับดอกบัวที่ผมเล่นอ่ะก็คือเล่นเลียนแบบเซตกับน้องดรีมเนี่ยแหละ เพราะว่าเซตน้องดรีมเนี่ยถือว่าเป็นเซตสายบิงซูที่ทำแต้มได้ดีที่สุดในด่านนี้ละ ก็เซตนี้เนี่ยสามารถทำได้ถึง 900 ล้านต้นๆเลยนะก็ประมาณ 901 902 ประมาณนั้นนะสำหรับสถิติสูงสุด ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าจะอยู่ที่ประมาณนั้นนะ range ก็จะอยู่ประมาณนั้น ถ้าเล่นเองเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาก็จะตกอยู่ที่ประมาณแบบ 890 ปลายๆอะไรอย่างงี้นะผมก็แต้มก็ถือว่าโอเคนะ แต่แน่นอนถ้าเทียบกับสตีเวียก็สู้สตีเวียไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะสตีเวียเนี่ยด่านนี้ปัจจุบันก็โดดไปประมาณ 915 แล้วปะก็ถือว่าห่างกับน้องดรีมเยอะเหมือนกันนะสำหรับในด่านนี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้องดรีมเนี่ยเดี๋ยวกลางเดือนที่จะถึงนี้วันที่ 14 มีนาเนาะเป็นวัน White Day พอดีเนี่ยน้องก็จะได้ skin ฉลอง White Day นะผมเป็น skin จากการโหวตในช่วงปลายปีก่อนที่เป็นคุกกี้ประจำปี น้องก็ชนะโหวตในสาขา Legendary น้องก็จะได้ skin ระดับ Super Epic นะผมซึ่งตู้น้องก็อย่างที่บอกว่าจะเข้ามาในวันที่ 14 มีนาก็คือเข้าวัน White Day เลยนะ ใครที่อยากได้ skin น้องอะไรเงี้ยก็เตรียมลูกบาศก์เกลือดาวเกลือรอไว้ได้เลยนะผมซึ่งแน่นอนการมาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการ buff ด้วย ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเล่นก่อนปรับของน้องดรีมให้ดูไปด้วยในตัวก็แล้วกันนะเพราะว่าน้องดรีมเนี่ยผมก็เล่นลงในคลิปรวมเซต Legend มาตลอดอยู่แล้วเนาะก็เลยเป็นผลที่ในคลิปรอบก่อนที่เล่นก่อนปรับประจำต้นเดือนอะต้องพูดว่าประจำปลายเดือนสิ ก็เลยไม่ได้เล่นไปนะโอเคก็ skill ท้ายไปคือเซตน้องดรีมกับเซตบิงซูเนี่ยจริงๆก็เล่นไม่ยากมากนะก็เล่นตามปกตินะอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยภาพรวมก็คือเซตมันไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วเนาะ step การเล่นก็คล้ายๆกับเซตที่ผ่านมานะผัด2ที่ใช้เนี่ยก็เป็นผัด2พายเนาะก็หลักๆเลย ผลัดแรกไม่ยากมาก ผลัด2ก็ยื้อ skill นิดๆหน่อยๆก็เล่นได้ละ เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างดีเนาะจังหวะบิงซูเซตนี้ก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าเซตอื่นเลยนะ มันก็เลยทำให้เซตนี้เนี่ยแต้มค่อนข้างโดดกว่าเซตอื่นขึ้นมาพอสมควรนั่นเองเนาะแล้วอย่างที่บอกว่าเซตนี้นี่สามารถทำถึง 900 ล้านได้เลยนะ ถ้าเล่นแบบ perfect แล้วก็ของ full เนาะก็ถือว่าเป็นเซตที่ทำแต้มได้ค่อนข้างโอเค ถ้าเทียบกับเซตหมีสปอตไลท์เนี่ยผมว่าเซตนี้ก็จะค่อนข้างง่ายกว่านิดนึง เพราะว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้สมบัติที่ล็อกผลขนาดนั้น 2 อันไง คือถ้าเป็นหมีสปอตไลท์อ่ะจะต้องใช้สมบัติช่วยกัน combo 2 อัน แต่อันนี้เนี่ยใช้แค่ตัวของบิงซูอันเดียวก็พอนะก็จะค่อนข้างง่ายกว่านิดนึงนะในเรื่องของสมบัติ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกเผลอๆเซตนั้นอาจจะดีกว่าในบางจุดด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยมันต้องใช้เป็นพวกทำแต้มเสริมด้วยไงซึ่งทำแต้มเสริมที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็หนีไม่พ้น UFD ที่เป็นสมบัติ Legendary เนาะดังนั้นจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเนาะ <laughs> โอเค ก็ skill ปิดท้ายไปสำหรับน้องพายเนาะช่วงนี้นี่น้องพายก็ยังคงทำงานได้ดีเนาะในการเอามาเล่นกับน้องดรีมนะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปแล้วก็โดดยื้อให้ได้เยอะๆเพื่อให้ม้าเนี่ยทำงานจนสิ้นสุดความสามารถนะผมก็จบที่ 899 ล้านเนาะโอเค มาสู่เซตที่ 2 กันต่อเนาะก็จะเล่นเป็นตัวของหงน้ำตาลดำนั่นเอง ก็หงน้ำตาลดำใน meta นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง drop ลงนะ อย่างที่ผมย้ำไปในหลายๆครั้งเนาะจากการที่มีการอัปเดตมาใหม่ๆในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยด่านที่เอามาใหม่ในการเล่นกับน้องเนี่ยไม่ค่อย support น้องเท่าไหร่เนาะเพราะว่าด่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่านวิ่งไกลนะคือหงดำมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยชอบด่านวิ่งไกลมากเนาะเพราะว่าตัวมันเองอะไม่ได้เป็นตัวที่ทำระยะทางได้เวอร์อยู่แล้วนะก็มันเลยต้องพึ่งเครื่องยนต์เนาะทำให้ในการเล่นปัจจุบันทั้ง3ด่านเนี่ยก็ต้องพึ่งเครื่องยนต์ทั้ง3ด่านเลยเพื่อไปเก็บขวดเลือดขวดที่3ถึงนั่นเอง ถ้าไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ยก็ไปไม่ถึงเนาะมันก็เลยทำให้แต้มเนี่ยก็อาจจะหดจากตรงจุดนี้ในหลายๆด่านหลายๆเซตนะคือมันก็แล้วแต่ด่านแล้วแต่เซตด้วยบางด่านบางเซตเนี่ย ตัวของเครื่องยนต์ก็ช่วยเพิ่มแต้มนะผมแต่หลายๆเซตก็เป็นตัวลดแต้มเหมือนกัน อันนี้มันแล้วแต่ปัจจัยในแต่ละเซตนะผม ก็สำหรับเซตของหงดำเนี่ยในด่านนี้ก็จะเล่นเป็นเซตสายเยลลี่หมีเลยนะก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะแต่ว่าแน่นอนก็สู้พวกตัวแบบ legend ที่มาในยุคใหม่ๆเริ่มจะไม่ไหวละถ้าให้เทียบเนี่ยหงดำผมว่าจะใกล้เคียงกับพวก epic ยุคใหม่ๆมากกว่านะก็ตอนนี้เนี่ย epic ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเทียบเคียงหรือแซงหงดำกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะดังนั้นหงดำเนี่ยก็เลยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่นะคือมันก็ยังเล่นได้แหละแต่แค่มันเริ่มมีตัวแบบ epic อะซึ่ง epic มันก็น่าปั้นกว่าตัวของหงดำอยู่แล้วถูกไหมล่ะดังนั้นมันก็เลยทำให้ตัว epic อะมันก็ใช้งานได้ดีกว่าหงดำเยอะนะ แต่ว่าด่านนี้ก็ถามว่าทำแต้มได้โอเคไหมแต้ม range มันก็อยู่ที่ประมาณ880ขึ้นนะซึ่งมันก็ถือว่ามันก็พอทำแต้มได้แหละมันก็เป็นตัวที่ทำแต้มได้โอเคในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าถ้าเทียบกับตัว epic ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอย่างที่บอกเนาะอย่างช่วงนี้เนี่ยอะโลเวราก็ทำแต้มได้880ขึ้นเหมือนกันวัวก็สามารถทำ880ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้หงดำช่วงนี้นี่รัศมีก็จะ drop ลงอย่างที่บอกไปเนาะเป็นตัวที่ถ้าเทียบกับแก้วมังกรผมว่าแก้วมังกรค่อนข้างใกล้เคียงกันนะในช่วง meta นี้ในช่วง meta ก่อนที่ buff เรื่องพรแคนดี้มาเรียกได้ว่าหงดำนี่หายแทบจะหายหน้าไปเลยเนาะพอ มันกลับมารอบนี้ก็ถือว่ามันก็กลับมาดูดีขึ้นนะผมจากการที่ด้วยความที่ตัวของแก้วมังกรมันเหมือนโดน nerf ไปแล้วในเรื่องของพรหงดำมันก็เลยมาใกล้เคียงกับแก้วมังกรมากขึ้นนะแต่ว่าในความที่ระยะทางด้วยในการเล่นด้วยอะไรเงี้ยเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะ แก้วมังกรใช้งานง่ายกว่านั่นแหละก็เลยทำให้หงดำโดยภาพรวมก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแก้วมังกรมากใน meta นี้เนาะโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะจบผลัดแรกที่640เนาะก็จบผลัดแรกก็ดูเยอะนะมันก็ไม่ได้น้อยแหละแต้มก็อย่างที่บอกว่ามันแต้มมันไม่ได้น้อยนะแต่แค่ช่วงนี้มันอาจจะด่านไม่เหมาะด้วยนะก็เลยทำให้ในเรื่องประสิทธิภาพการทำแต้มอะไรเงี้ยหงดำก็เลยอาจจะดู drop ลงหลักๆมันอยู่ที่ด่านแหละ Breakout ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยนิยมฮอตฮิตน้องเท่าไหร่เนาะโดยความที่ถ้าเป็น Breakout อะไรเงี้ยถ้าไม่เล่นเป็นตัววิ่งไกลไปเลยตัววิ่งสั้นเราก็นิยมพวกตัว epic มากกว่านะตัว epic ใช้งานง่ายกว่าในหลายๆตัวหลายๆด่านเนาะแต่อันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยนะ โอเคก็ผลัด2เนี่ยใช้เป็นน้องมาร์ชเนาะเซตนี้ก็เล่นตาม top score เลยนะก็อย่างที่บอกว่าด่านนี้เนี่ยนิยมเล่นอยู่2รูปแบบก็คือจะเล่นเป็นตัวของสายจี้หมีสปอตไลท์กับสายบิงซูเนาะไม่ก็เล่นเป็นทำแต้มปกติไปเลยฮะจะนิยมอยู่ประมาณ 2-3 รูปแบบนี้นะ โอเคก็สำหรับตัวของน้องมาร์ชเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผลัด2ที่ดีในหลายๆจังหวะในหลายๆตัวในช่วงนี้เนาะแม้ว่าช่วงนี้เนี่ย เซตของหลายๆตัวเนี่ยจะเริ่มมีแบบตัวอื่นมาเทียบรัศมีแล้วก็ตามนะแต่ว่าน้องมาร์ชในจังหวะนี้ก็ยังถือว่า base แต้มดีสุดเหมือนเคยเนาะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะเก็บเยลลี่ให้ได้เยอะๆนะผมก็จบที่885ล้านเนี่ยเห็นไหมแต้มมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวอื่นนะแต่ถ้าเทียบเนี่ยแต้มมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับพวกตัว epic ใหม่ๆใน meta เนาะอย่างที่บอกไปโอเคมาสู่อีกตัวหนึ่งที่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างหายหน้าหายตาไปใน meta เหมือนกันอย่างน้องไทม์เนาะจริงๆก็มันก็สมควรแก่กาลเวลาเนาะเพราะว่าตัวมันก็ buff มาค่อนข้างที่จะ นานระดับหนึ่งละประมาณเดือนหน้าก็ครบปีหนึ่งที่น้อง buff มาแล้วเนาะดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่มันก็เริ่มสู้พวกตัวใน meta ไม่ไหวแล้วเนาะโอเคก็สำหรับน้องไทม์ในด่านนี้เนี่ยหลังจากที่ไปหาข้อมูลมาแล้วก็นั่งเล่นเองเนี่ยปรากฏว่าเซตของน้องไทม์ในด่านนี้เนี่ยเล่นเป็นเพชรเฟืองดอกไม้เนี่ยทำแต้มได้ดีกว่าแล้วก็เล่นง่ายกว่านะคือจริงๆแต้มพอๆกันนะทั้งตัวของเฟืองนิรันดร์แล้วก็เฟืองดอกไม้เลยแต่ว่าหลังจากที่ผมเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าแต้มพอๆมันพอๆกันแล้วถ้าเป็นเฟืองดอกไม้ที่วิ่งแป๊บเดียวก็จบแล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงในการเล่นน้อยกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเล่นเป็นเฟืองดอกไม้เนาะโอเคก็สำหรับเซตนี้เนี่ยสามารถที่จะไปถึงขวดเลือดได้โดยที่ไม่เกินนะถ้าเป็นปกติถ้าเล่นน้องไทม์เฟืองดอกไม้เนี่ยอันนี้ย้ำเตือนความจำไว้ละกันคือไทม์เฟืองดอกไม้เนี่ยในช่วง meta ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าถ้าเล่นได้เนี่ยแต้มมันดีกว่าไอ้เฟืองนิรันดร์นะอันนี้พูดกันตามตรงเพราะว่า combo โบนัสมันบวกเยอะกว่าพอสมควรเลยแล้วก็ base แต้มสัตว์เลี้ยงที่ช่วย boost ขึ้นมาเนาะแต่ว่าด้วยความที่ด่านใน meta ในช่วงที่ผ่านมามันจะชอบเป็นด่านวิ่งสั้นมันเลยทำให้เซตไทม์เฟืองดอกไม้ในช่วงนั้นอ่ะก็นิยมเล่นอยู่ไม่กี่ด่านไม่กี่เซตนะผมพอมาด่านนี้เนี่ยระยะทางขวดเลือดมันก็ค่อนข้างห่างมันก็เลยทำให้ไทม์เฟืองดอกไม้เนี่ยมันสามารถกลับมาเล่นได้นะก็จริงๆด่านนี้เนี่ยถ้าอยากให้มันไปถึงได้แบบไม่ไอ้นี่เกินไปเนี่ยก็สามารถที่จะหลบตัวของลูกไฟสักลูกหนึ่งก็ได้นะแต่ว่า ต่อให้ไม่หลบเนี่ยก็สามารถที่จะไปตายได้แบบพอดีเป๊ะเหมือนกัน ผมก็เลยเล่นแบบปกติไปเลยนะผมแต่ถ้าอยากให้มันแบบโดดยื้อได้ไกลๆขึ้นมากกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็หลบลูกไฟสักลูกนึงก็ได้นะมันก็ได้จังหวะที่โอเคเหมือนกัน ระยะทางก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นเนาะโอเค ก็สำหรับน้องไทม์เนี่ยช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าน้องก็จะค่อนข้าง drop ลงนะ ในเรื่องของการชิงถ้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เห็นหน้าละ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเบรกเนี่ยก็ยังพอเห็นหน้าเห็นค่าตาอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะก็แล้วแต่ด่านนะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมพวกด่านที่เน้นผลัดวิ่งไกลอะไรเงี้ย หรือพวกด่านที่แบบมีตัว Legendary หรือจังหวะมันเหมาะอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะหยิบมาทำแต้มได้นะโอเค ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมาถึงแบบขวดเลือดพอดีเป๊ะนะ ก็ให้บินสูงๆเพื่อให้มันเลยขวดเลือดไปนะก็เลยจะทำให้น้องไทม์เนี่ยสามารถที่จะให้ผลัด2เนี่ยเก็บขวดเลือดได้พอดีเป๊ะนะ ก็คือไม่กินขวดเลือดเกินนั่นเอง ก็เรียกเป็นสตีเวียผลัด2มานะอย่างนี้บอกว่าเล่นเป็นเฟืองนิรันดร์ก็ได้เหมือนกันแต้มก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าเล่นเป็นเฟืองนิรันดร์เนี่ยมันจะเล่นยากกว่า เพราะว่ามันจะวิ่งไปไกลกว่าไง แล้วก็บวกกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เห็นเซตไทม์เฟืองดอกไม้เลยนะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมเล่นเป็นไทม์เฟืองดอกไม้ให้ชมละกันนะแต่อย่างที่บอกว่าแต้มไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น แต่ว่าเฟืองดอกไม้จะเล่นง่ายกว่า แล้วก็แต้มน่าจะนิ่งกว่า เพราะว่ามันวิ่งแป๊บเดียวก็จบไง โอเค ก็ผลัด2ก็ใช้เป็นสตีเวียนะถ้าเป็นเซตเฟืองนิรันดร์เนี่ยก็เล่นผลัด2สตีเวียได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวของเฟืองนิรันดร์เนี่ยน่าจะให้เลือดทันเนาะ ก็ด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยผลัด2สตีเวียมันค่อนข้างมาด้วยนะ มันก็เลยทำให้เซตนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้นะแต่แน่นอนถ้าเทียบกับแต้มตัวใน meta top ๆเนี่ยก็สู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ อารมณ์ในการทำแต้มของน้องไทม์ช่วงนี้ก็ใกล้เคียงกับพวกตัว Epic tier 2 tier 3อะไรพวกนี้นะผมแต้มก็ใกล้ๆกันนะ อย่างว่า meta Legend อันนี้ก็ต้องอย่าลืมว่าน้องไทม์ก็ buff มาจะเกือบปีแล้วนะ meta Legend มันจะขยับช้ากว่า meta Epic เป็นเรื่องปกตินะ <laughs> ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าไอตัว Epic ไอตัว Legend ที่ทำมาอะไรเงี้ยมันจะอยู่ได้ยาวหรือเปล่า ก็ดูน้องไทม์เป็นตัวอย่างก็ยังถือว่าใน meta นี้มันก็ยังพอทำแต้มได้นั่นเองนะครับโอเค ก็ปิดท้ายไปที่ 855 ล้านเนาะก็ถือว่าแต้มก็ไม่ได้เยอะอะไรนะผมแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกย้ำไปนะว่าน้องไทม์ก็เก่าแล้วนะผม โอเค มาสู่ตัวที่ 4 กันนะผมก็จะเป็นลุงไซริทอลนั่นเอง ก็สำหรับลุงไซริทอลเนี่ยถึงแม้ว่าตัวของ patch นี้จะเป็นสตีเวียโนวาที่มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่ว่าลุงไซริทอลก็ยังคงไม่ได้ buff อะไรเหมือนเคยนะผม ก็เข้าใจแหละลุงไซริทอลมันเพิ่งมาได้ปีเดียวอะเนาะ ก็ประมาณปีนิดๆละ แต่ว่าคือเวลา buff ตัวใหม่ที่มันเป็นในธีมเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ buff ตัวที่อยู่ในตระกูลเดียวกันมาเนาะ ก็ไซริทอลเนี่ยผมคิดว่า buff มาอีกรอบก็คงมาพร้อมสัตว์เลี้ยง Legend มั้งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ buff ในเร็วๆนี้เลยแบบรอโนวาอีกตัวมาก่อนหรือเปล่าหรือจะรอโนวาให้ครบ5ตัวก่อนแล้วค่อยมาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ทีมงานนะครับแต่ผมคิดว่ามีสิทธิ์สูงที่อาจจะมาก่อนก็ได้นะเพราะว่า Legend มันขายง่ายอะถ้าเกิดเขาปล่อยให้มันนอนคลังรอนานเกินอะไรเงี้ยถ้าสมมุติต้องรอ Legend อีกสักที่เป็นตระกูลโนวาต้องรออีกอย่างต่ำสัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยผมว่า ลุงอาจจะนอนอยู่ในคลังนานเกินนะ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะเข็นมาขายในช่วงแบบรอตัวโนวาในตระกูลตัวอื่นมาเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ไม่แปลกอะไรนะ เพราะว่าปกติปีหนึ่งนี่เขาจะ buff legend เก่ามาประมาณตัว 2 ตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่สัตว์เลี้ยงลุงก็อาจจะมาในสักประมาณแบบปี 2 ปีข้างหน้าอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าปีนี้น่าจะ buff พวกลำไยกับลิ้นจี่มากกว่านะ ถ้าตามคิวนะ ถ้าเป็นไปได้ผมคิดว่าน่าจะมา 2 ตัวนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยไซริทอลก็อาจจะต้องถัดไปก่อนอีกปีหนึ่งผมคิดว่าอย่างเร็วสุดไซริทอลคง buff ปีหน้าแหละ มาพร้อมสัตว์เลี้ยง legend อะไรเงี้ยหรืออาจจะ buff เฉยๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ทีมงานนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิด buff ทีก็คงเล่นใหญ่แหละแบบมีสัตว์เลี้ยง legend อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะอันนี้ก็แค่คาดเดานะ ไม่สามารถที่จะแบบฟันธงอะไรได้ โอเค ก็สำหรับเซตที่เล่นในด่านนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเซตเดียวกับที่เล่นกับหงดำเลยแต่ว่าเปลี่ยนผลัด2แทนนะผมก็คือเล่นเป็นสปอตไลท์เยลลี่หมีแล้วก็เปลี่ยนผลัด2เป็นนักบินแทนนะ คือตอนแรกผมก็ไปลองเป็นมาร์ชแบบเดียวกับหงดำมาแล้วแต่ปรากฏว่าพอเล่นเนี่ยเซตนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นผลัด2นักบินอะสำหรับตัวเซตไซริทอลเนี่ยผลัด2นักบินแต้มดีกว่าตัวของมาร์ชนะผมเล่นมาร์ชอะแต้มมันจบประมาณ850กลางๆนะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นนักบินปุ๊บอะมันสามารถจบเกิน860ได้เลยนะก็ถือว่าแต้มก็ดีกว่าชัดเจนนะก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเป็นนักบินแทนแต่ว่าอันนี้สำหรับแล้วแต่กรณีคืออย่างที่ผมบอกไปว่าเซตสไตล์เนี้ยมันแล้วแต่ตัวนะคือด้วยความที่ถึงแม้ว่า base แต้มไอตัวมาร์ชจะดีกว่าตัวของนักบินก็ตามเนาะแต่ว่าจังหวะสปอตไลท์ค่อนข้างจะสำคัญนะคือไซริทอลเนี่ยมันจะพุ่งมาไกลกว่าตัวของหงดำนิดนึงมันก็เลยทำให้จังหวะผลัด2ก็จะต่างกันเนาะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ถ้าเล่นเป็นเซตนี้เนี่ยนักบินจะทำแต้มดีกว่ามาร์ชสำหรับตัวของไซริทอลนั่นเองก็จะสังเกตว่าจังหวะสปอตไลท์จะค่อนข้างดีมากเนาะเนี่ยมันส่องในกองที่มันเป็นจังหวะหมีที่มันมีปริมาณเยลลี่เยอะเมื่อกี้เนี่ยพอดีเลยนะมันเลยทำให้แต้มเนี่ยมัน boost มาขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะ จังหวะหลายๆจังหวะเนี่ยสปอตไลท์ก็ส่องพร้อมกับนักบินบ่อยนะมันก็เลยทำให้แต้มเซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นเนาะก็เลยทำให้ไซริทอลในเซตในด่านนี้เนี่ยแต้มเหมือนจะดูโดดขึ้นนะจากการที่จังหวะเซตสปอตไลท์กับเซตนี้มันค่อนข้างดูดีนั่นเองเนาะก็ไซริทอลปัจจุบันมันก็อารมณ์คล้ายๆน้องไทม์แหละก็คือมันก็ยังเล่นได้แต่แค่ถ้าเทียบกับตัวใน tier เดียวกันอะไรเงี้ยแน่นอนมันก็มีตัวใหม่ๆที่ทำหน้าที่แทนได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะและถ้าเทียบกับตัว epic ตัว epic ก็ค่อนข้างมาดีกว่าค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเทียบกับในบรรดาอายุตัวละครก็อย่างที่บอกไปว่า legend มันก็ถือว่าอยู่มาค่อนข้างนานเนาะอ่ะก็จบที่864ล้านเกือบ865เลยนะเห็นไหมแต้มก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคมาสู่ตัวที่5กันนะผมก็จะเป็นตัวของน้องหงขาวนั่นเองก็ต้องบอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยค่อนข้างแสลงน้องมากนะผมเพราะว่าด่านนี้เนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องยนต์ชิ้นเดียวไปถึงขวดเลือดได้นะก็ต้องพึ่งตัวของสมบัติเพิ่มเติมมาช่วยนะผมก็เลยใช้เป็นตัวของแผนที่นั่นเองถ้าใช้แผนที่เนี่ยก็จะสามารถไปถึงได้ค่อนข้างจะพอดีนะผมคือตัวของหงขาวเนี่ยอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่ทราบนะคือหงขาวกับหงดำเนี่ยแม้ว่าจังหวะจะใกล้ๆกันแต่ว่าหงขาวเนี่ยระยะจะสั้นกว่าหงดำนิดนึงนะผมมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหงขาวอะในด่านนี้เนี่ยมันเลยไปไม่ถึงขวดเลือดนะเพราะขนาดหงดำอะ ระยะไกลกว่ายังไปถึงได้แบบปริ่มหลอดเลย คือเลือดหมดหลอดพอดีอะแล้วก็โดดยื้อเก็บขวดเลือดอะแต่อันเนี้ยคือระยะมันสั้นกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นก็ชัดเจนว่าไปไม่ถึงนะมันก็เลยทำให้ค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องของการใช้สมบัติไปอีก เพราะว่ามันไม่สามารถใช้เป็น combo หมีสปอตไลท์ได้ไง มันเหลือสมบัติทำแต้มให้ใช้แค่ช่องเดียวนะก่อนหน้านี้ผมก็ไปลองบิงซูมาแล้วปรากฏว่าแต้มก็ไม่ได้ห่างกับตัวของแคนดี้เลย ก็เลยเล่นเป็นตัวของแคนดี้ไปเลยจบๆนะโอเค ก็ใช้ผัด2เป็นน้องมาร์ชนะ สไตล์เดียวกับที่เล่นกับหงดำแต่แค่มันต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวของเครื่องยนต์บวกกับแผนที่นะแน่นอนแต้มมันก็จะ drop ไปเยอะนะจากการที่ต้องเสียทั้งสมบัติสล็อตทำแต้มเนี่ยให้ทั้งตัวของเครื่องยนต์แล้วก็แผนที่อีกชิ้นหนึ่งนะก็แผนที่เนี่ยจะให้ตัวของลูกไฟได้นะ ซึ่งมันส่งผลให้เราอะสามารถไปเก็บขวดเลือดได้นะคือตอนแรกผมก็ไปลองแบบเสี่ยงดวงมาอีกรอบนึงแล้วเผื่อมันถึงอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็อย่างที่คิดไว้ว่าไม่ถึงจริงๆเนาะขาดอีกเยอะเลยอะขาดอีกหลายก้าวเลยกว่าจะไปถึงเนาะก็เลยต้องแบบพึ่งบารมีบุญบารมีแผนที่นะ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะ buff แผนที่อีกรอบนะ เพราะว่าจริงๆแผนที่อะถึงช่วงนี้อาจจะดูไม่ค่อยได้ใช้มาเทียบกับตอน meta ตอนยุคที่มันรุ่งเรือง แต่ว่าเอาจริงๆมันก็มีหลายๆเซตที่ผมมองว่ามันก็น่าใช้อยู่นะมันก็ยังจำเป็นที่ช่วยเป็นสมบัติจำเป็นที่ช่วยให้หลายๆเซตเล่นดีขึ้นเนาะ อ้าวแล้วผมจะโดด <laughs> ลงไปข้างล่างทำไมเนี่ย โอ้ยพลาดเลยนะ เมื่อกี้พลาดปาร์ตี้หมีไปนะเสียจังหวะเลยอ่ะโอเค ก็ถือว่าพลาดตรงเมื่อกี้ไปละกันเนาะเนี่ยนี่คือเราพกแผนที่มานะ ยังมาถึงแบบพอดีเป๊ะเลยอะถ้าไม่พกแผนที่มาเนี่ยคือมาไม่ถึงแน่นอนนะผมก็ขนาดเราได้ลูกไฟมาชุดหนึ่งนะ มันยังมาถึงแบบพอดีเป๊ะนะฮะดังนั้นไม่ต้องสืบว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยก็ไม่รอดนะสำหรับตัวของหงขาวก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ต้องแสลงน้องนะสำหรับด่านนี้เป็นข้อเสียเลยแหละพวกตัวจังหวะ3ขวดหลายตัวที่เป็นแบบไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสายอุดอะไรเงี้ย สายอุดอะไรเราสายอึด อุดรูเหรอ <laughs> สายอึดอ่ะมันไม่ค่อยแบบเหมาะเล่นด่านนี้เท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ตัวที่ทำระยะทางได้อะไรเงี้ยก็คือยากมากเนาะจะสังเกตว่าก็ถ้าไม่ใช่พวกตัว legend นะก็คือยากหลายตัวนะมีตัวที่มาถึงได้แบบไม่กี่ตัวเองอย่าง ตัวน้องวัวอะไรเงี้ยมีตัวน้องวัวที่แบบเป็นตัว meta เลยอะมีวัวตัวเดียวเนาะนอกนั้นตัวอื่นนี่คือมาไม่ถึงเลยนะอ๋อแล้วก็มีบูพายอีกตัวเพราะว่าบูพายชุบได้เนาะ ก็นั่นแหละพวกตัวที่เป็นตัวสายวิ่งไกลอะไรเงี้ยโดยพื้นฐานที่มันมีความสามารถในการวิ่งไกลอะไรเงี้ยทำระยะทางได้เยอะมันก็จะค่อนข้างแบบเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเป็นตัวที่แบบเป็นสาย3ขวดแต่ว่าทำระยะทางได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเสียเปรียบในด่านนี้มากเนาะก็ขนาดเป็นหงขาวอ่ะตัว legend อ่ะยังมาไม่ถึงเลยแบบใช้เครื่องยนต์ชิ้นเดียวก็ไม่แปลกอะไรที่พวกตัว epic หลายๆตัวก็จะมาไม่ถึงนะโอเค อ่ะตัวน้องไม้ก็ใช้ skill ท้ายไปนะ ก็ไม่มีอะไรยากมากนะเซตนี้รู้สึกว่าจังหวะ skill ท้ายน้องไม้ไม่ต้องยื้อด้วยซ้ำเนาะโอเคก็จบที่821เนาะถ้าไม่พลาดปาร์ตี้หมีเมื่อกี้ก็อาจจะแต้มขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็คงได้ไม่เกินสัก825หรอกสำหรับเซตนี้เนาะ โอเค เรามาปิดท้ายกันที่ตัวของเจ้าทะเลลึกกันเนาะก็เจ้าทะเลลึกรอบนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นร่างหลักบ้างนะ เพราะว่า คลิปก่อนนี้เราเล่นเป็นร่าง skin ไปเนาะโอเค ก็สำหรับเจ้าทะเลลึกเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเซตสไตล์เดียวกับเล่นตัวของน้องดรีมเลยนะ เพราะว่าจังหวะอะไรต่างๆค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะ ก็เล่นเป็นสายบิงซูนะแล้วก็บวกกับทำแต้ม2ชิ้น ช่วงนี้เนี่ยก็ UFD เป็นสมบัติปกติสามัญอยู่แล้ว ที่ถ้าเป็นสายทำแต้มปกติก็คือใช้ได้กับทุกเซตเลยนะส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ที่ผมหยิบมาใช้ก็ชอบหยิบมาใช้ม้านะเพราะรู้สึกว่าม้าไม้เนี่ยรู้สึกว่าเล่นกับหลายๆเซตดีนะมันช่วยทำลายสีขวาแล้วก็เบสแต้มมันดีอ่ะคืออย่างที่เห็นว่าม้าไม้นี่คือเด้งแต้มวิ่งทีนี้เด้งเป็นหลักแสนไม่ใช่หลักแสนดิหลักล้านเลยนะเนี่ยดูเลย วิ่งทีละล้านหนึ่งอ่ะ <laughs> มันบวกแต้มเยอะนะก็เลยทำให้ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าชอบใช้ม้าไม้มากนะทำลายสีขวางให้ด้วยแต้มก็เด้งดีด้วย สายทำแต้มปกติก็ happy ดีนะช่วงนี้นี่เผื่อใครแบบสงสัยว่าสายทำแต้มปกตินิยมอะไรถ้าเกิดไม่เอา UFD ก็มีม้านี่แหละแล้วก็เป็นตัวของหมอนนะที่แบบเห็นกับหลายๆเซตที่นิยมเล่นกันเนาะส่วนชิ้นอื่นก็แล้วแต่ combo แล้วแต่ด่านแล้วแต่เซตนะอย่างไม้เท้าเรียกดาวก็ดีแต่ว่าไม้เท้าเรียกดาวเนี่ยมันอาจจะเหมาะเล่นแค่กับบางเซตซะมากกว่าถ้าเล่นทั่วไปผมว่ามีสมบัติชิ้นอื่นที่ใช้งานง่ายกว่านะแต่ว่าแต้มมันก็ดีนะ หรือว่าฟักทองอะไรเงี้ยแต่ฟักทองช่วงนี้ก็รู้สึกว่าก็ drop ลงนิดนึงเพราะว่ามีหมอนมาทำหน้าที่แทนไงในฐานะสมบัติที่เสกเยลลี่ได้อะไรเงี้ย โอเคก็สำหรับตัวของเซตบิงซูเนี่ยคือที่มันเหมาะเล่นกับจังหวะนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะ skill ที่ตัวของคุกกี้พวกเนี้ยมันจะดึงระยะมาได้ไกลพอแล้วมันจะช่วยทำให้จังหวะการเสกของบิงซูมันจะค่อนข้างโอเคเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมสมบัติบิงซูเนี่ยพอมาเล่นกับเซตสไตล์นี้ปุ๊บอะมันเลยแต้มดีนะ พวกเซตที่แบบไม่ค่อยพึ่งเครื่องยนต์อะไรเงี้ยหรือว่ามีความสามารถในการพุ่งจากตัวของความสามารถคุกกี้เองอะไรเงี้ยอ่ะที่มันไม่พึ่งเครื่องยนต์อ่ะก็เลยอาจจะดูแบบจังหวะดีกว่าเพื่อนหน่อยแต่ถ้าเป็นพวกพึ่งเครื่องยนต์อะไรเงี้ยแล้วเป็นสายพุ่งด้วยจะนิยมไปเล่นพวกสายนี้มากกว่านะสายสปอตไลท์เยลลี่หมีซะมากกว่านะผม แต่ก็อย่างที่บอกมันแล้วแต่เซตด้วยนะมันอยู่ที่ความเหมาะสมนะผมก็ด้วยความที่ เจ้าทะเลลึกเนี่ยสไตล์มันเป็นคล้ายๆกับพวกไอ้น้องดรีมคล้ายๆกับพวกสับปะรดไงคล้ายๆกับดอกบัวผมก็เลยเล่นเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะจริงๆก็ไม่รู้ว่าถ้าเล่นเป็นทำแต้มปกติไปเลยอาจจะดีหรือเปล่าแต่จริงๆเซตนี้จังหวะการเสกบิงซูมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ จังหวะบิงซูมันก็โอเคเนาะก็เจ้าทะเลลึกก็ไม่มีอะไรมากนะด้วยความที่สัตว์เลี้ยงเราให้ slow drain ได้ 14% ป่ะ มันพอสำหรับตัวของน้องพายให้ใช้ skill อยู่แล้วเนาะก็เลยใช้เป็นผัด2พายนะแต่ว่า 14% มันไม่พอสำหรับตัวของสตีเวียนะผม <laughs> จริงๆก็อยากเล่นสตีเวียแหละแต่ว่าสตีเวียมันไม่พอไงมันขายเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวของ พลังงานลดช้าถ้าอยากเป็นสตีเวียผัด2เนี่ยผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงที่ให้ slow drain เนี่ยน่าจะต้องให้สักประมาณแบบ15ขึ้นปะถึงน่าจะพอสตีเวียใช้ skill ได้เนาะ15นี่ผมไม่รู้ว่าจะพอด้วยหรือเปล่าเพราะว่า15ผมจำได้ว่าชายมาสแคทอะแก้วมังกรมันยังต้องยื้อเลยดังนั้นผมคิดว่า15อาจจะไม่พอนะอาจจะต้องสัก 15.5 หรือ16ขึ้นอะไรอย่างงี้นะอาจจะพอ ซึ่งนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผมก็เลยเล่นเป็นผัดสอบน้องพายนะผมก็น้องพายก็ยังเล่นได้เบสแต้มมันก็ไม่ได้แย่อะไรเบสแต้มมันก็ยังโหดอยู่ แต่แค่ช่วงนี้นี่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เริ่มมีสตีเวียมาแย่งหน้าที่ค่อนข้างเยอะในหลาย ๆ เซตเหมือนกัน แต่ถ้าเซตไหนที่มันให้เลือดไม่พออะไรเงี้ยก็ยังต้องแบบพึ่งใบบุญน้องพายอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นด่าน M2 ก็ไปเน้น whipping มากกว่านะ <laughs> ก็แล้วแต่ด่านด้วยเนาะแต่อย่างเซตนี้นี่ก็ถือว่าจังหวะดีนะเนี่ยอย่างตรงจุดเนี้ยจุดเมื่อกี้ที่เป็นเสกบิงซูอ่ะมันเสกไอ้ตรงกองที่มันเป็นเยลลี่เยอะๆพอดีเลยนะมันทำให้แบบเสกได้ค่อนข้างปริมาณเยอะมากเนาะคือบิงซูเนี่ยเอาจริงๆตั้งแต่ buff มามันอาจจะเหงาก็จริงนะเพราะว่ามันเล่นเฉพาะจุดไงแต่ว่าถ้ามันจังหวะดีอะไรเงี้ยมันก็เสกได้ปริมาณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วแต้มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเนาะอ่ะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะอ่ะก็จบที่830เนาะเจ้าทะเลลึกแต้มดีกว่าหงขาวอีกแฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย